ตัวกับรุ่นที่ไม่มีสายชาร์จในตัวค่ะนะ
เมื่อเธอลาลับไกลกลับอุ่นไอ
ราคาก็แบบนะต่างกันประมาณ 40 บาทพวกค่ะนะ 40 บาทค่ะ
ไม่สาง
ฉันบอกเลยฉันแนะนำรุ่นนี้เพราะว่าเป็นแบบนะดีไซน์แบบเรียบหรูตัวนี้เลยนะพกพาง่ายพวกค่ะนะ
ใจ ฉันค้างเพียงเธอ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีพี่ทศด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ทศหล่อมากเลย
ว่าภายในดวงตา
พี่ทศตัวจริงหล่อมากเลยพี่ทศ
ฉันได้พบความอบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ่นใจ
แม่ค้าขายอันนี้ได้ใช่ไหมแต่ไม่รู้ขายอะไรได้งงมาก <laughs> ลูกค้ากดรับคูปองก่อนได้เลยนะลูกค้านะขอบคุณค่ะ
รู้หรือเปล่าว่าคือ รอยยิ้มของเธอ
ขอบคุณค่ะพี่ทศหล่อมากเลยพี่ทศนะ
ฉันแอบเพ้อละเมอ
พี่ทศมีแฟนหรือยัง
พรำคร
พี่ทศมีแฟนหรือยัง
ว
ลูกค้าคุยกันได้นะคะ พี่เล็กยังอยู่ไหมพี่เล็ก <laughs> น้องนี้ยังอยู่ไหมน้องนี้
อยากจะบอกสักคำฉันได้เธอล้ำหัวใจ
นะคะทุกคนค่ะนะแม่ค้าแบบเชียร์เลยรุ่นนี้บอกเลยนะเธอแบบของไม่ดีจริงฉันไม่กล้าเชียร์เธอไม่รู้จะเชียร์เรื่องอะไรเธอถ้าของไม่ดีจริงนั้น
ตกอยู่ใน ความรัก